สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ช่องสวนตาก้าน วันนี้สวนตาก้านนำเสนอทุเรียนน่าปลูกตอนที่หก นะครับกบชายน้ำ นะครับกบชายน้ำนั้นเป็นทุเรียนนนท์เก่าแก่ต้นหนึ่งนะครับที่เกิดหลังพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับเป็นลูกของกบแม่เฒ่า เป็นทุเรียนนนท์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนนท์ต้นหนึ่ง กบชายน้ำเป็นทุเรียนนนท์ที่เนื้อสีดี นะครับแล้วก็รสชาตินั้นหวานกับมันจะพอดีกันมากเนื้อละเอียด นะครับเนื้อละเอียดมากนะครับหลายคนที่เคยชิมทุเรียนต้นนี้ก็จะติดใจในเรื่องของรสชาตินะครับ ลักษณะใบของกบชายน้ำนั้นจะต่างจากกบอื่นๆสังเกตง่ายๆนะครับจะเป็นใบป้อมแต่หางใบจะเรียว ทรงพุ่มสวยกิ่งเนี่ยเป็นระเบียบจะเป็นทุเรียนที่ออกดอกดกมากนะครับดอกจะเป็นดอกเรียวยาวนะครับแต่จะเป็นดอกเล็กจากดอกบานเนี่ย เก้าสิบวันเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วจะเป็นผลกลมทรงหนามเตี้ย ก็คือฐานหนามจะใหญ่ปลายหนามจะเล็กกบชายน้ำนั้นจะเป็นทุเรียนที่เห็นภูชัด ทุกภู ขั้ว ค่อนข้างยาวนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกบอื่นๆเดี๋ยววันนี้เรามาตัดกบชายน้ำกันเพื่อจะได้ดูว่าทุเรียนนั้น แก่เป็นอย่างไร วิธีดูทุเรียนกบชายน้ำว่าแก่ดูยังไงสิ่งแรกที่เราดูคือลายหนาม นะครับลายหนามเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเข้ม นะครับจะมองเห็นชัดนะครับ นอกจากเหลืองเข้มแล้วจะเห็นปลายหนาม นะครับค่อยๆแห้ง ขึ้นมานะครับกบชายน้ำนั้นจะมีลักษณะพิเศษคือที่หนามนั้นจะมีลาย นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราดูว่ากบชายน้ำแก่นั้นคืออะไรดูจากขั้ว ขั้วนั้นเขาจะโปน เป็นสีน้ำตาลเข้ม นะครับที่ขั้วนั้นจะ เป็นน้ำตาลเข้มเลย ร่องหนามเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยเป็นเป็นภูเป็นสาแหลกชัดเจน นะครับมองอย่างนี้ก็จะเห็นเห็นไหมครับ เป็นร่องร่องร่องนี้ก็คือทุเรียนที่แก่สมบูรณ์นะครับ มาตัดทุเรียนกันนะครับ กบชายน้ำนั้นถ้าสุกแล้วเนี่ยครับจะเห็นหนามจะเหลือง ขึ้นมารอบๆเลยนะครับอันเดิมเนี่ยเราตัดเนี่ยมันยังไม่สุก มันเขียวแต่พอเราสุกแล้วเราจะเหลืองแบบนี้นะครับเวลาดีด ถ้าลองฟัง ทุเรียนนะครับถ้าเป็นทุเรียนสไตล์นนทบุรีเนี่ยถ้าจะให้อร่อยนะครับ ต้องดีดให้ ปุแล้วก็ทุเรียนมีกลิ่นหอม นะครับทุเรียนมีกลิ่นหอมท่านถึงแกะนะครับเดี๋ยวเรามาแกะทุเรียนกัน เดี๋ยวจะแกะให้ท่านได้ชมว่าทุเรียน กบชายน้ำเมืองนนท์นั้นสีสวยขนาดไหน อ่า แกะออกมาแล้วนะครับกบชายน้ำจะเป็นทุเรียนเนื้อแห้งเนื้อสีดี นะครับเราลองมาชิมทุเรียนกบชายน้ำกันนะครับ รสชาติหวานมัน นะครับ ทุเรียนกบชายน้ำอย่างที่ผมบอกแต่ต้นเม็ดจะโตนิดนึงนะครับแต่รสชาติเนื้อนั้นจะหวานจะมันครับ อร่อยครับอร่อยมากๆเลยครับนะครับท่านที่สนใจ ทุเรียนพันธุ์นี้เป็นทุเรียนน่าปลูกอีกต้นหนึ่งนะครับที่เราแนะนำท่านที่สนใจอยากจะทดลองชิมทุเรียนนนท์ นะครับ สวนตาก้านนั้นนะครับจะเริ่มตัดทุเรียนหมอนทองนะครับกบชายน้ำเม็ดในเยปราง กบสุวรรณ ฉัตรศรีนาคนะครับกระปุกทองดีนะครับซึ่งพันธุ์พวกนี้นะครับท่านใดสนใจ สามารถสั่งจองได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ดี ยู สองห้าหกสี่ นะครับสวนตาก้านทุเรียนนนท์ หรือท่านที่ติดตาม Facebook นะครับสวนตาก้านทุเรียนนนท์ท่านก็สามารถจะดูข้อมูลว่าณวันนี้เราตัดทุเรียนอะไรนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะปลูกทุเรียนทุเรียนกบชายน้ำเป็นทุเรียนอีกหนึ่งต้น นะครับที่น่าปลูกปลูกขึ้นง่ายโตเร็วนะครับ ท่านสนใจการปลูกทุเรียนเข้าไปศึกษาได้นะครับ ใน ดับเบิลยู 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 ทุเรียนนนท์ ดอท คอม นะครับหรือ ใน YouTube Facebook นะครับสวนตาก้านทุเรียนนนท์ นะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาจะสอบถามเราเข้าไปได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ดี ยู สองห้าหกสี่ สามารถที่จะมาเยี่ยมชมศึกษาได้นะครับที่สวนตาก้านนะครับนนทบุรี หรือเข้าไปที่สวนตาก้านปากช่อง นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอให้ทุกท่านปลูกทุเรียนอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ